สวัสดีครับ ผมเจมส์ Red Hat Runner การออกวิ่งตอนเช้าในวันที่อากาศร้อน ข้อแรกเลยนะครับ สำหรับผมแล้ว ข้อแรกที่จะเตรียมตัวก่อนออกไปวิ่งตอนเช้าในวันที่อากาศร้อน ข้อหนึ่งเลยนะฮะ ข้อหนึ่งเลย อาจจะต้องตื่นเช้านะครับ ตื่นแต่เช้าหน่อยเร็วขึ้นอีกสักชั่วโมงหนึ่ง สมมุติว่าผมจะออกวิ่งตอน6 โมงเช้านะครับ ผมอาจจะต้องตื่นตั้งแต่ตี 5นะครับ ออกตื่นตั้งแต่ตี 5เตรียมตัวสัก15 นาทีหรือครึ่งชั่วโมง ถึงตี 5:30เนี่ยก็ออกมาวิ่งได้แล้วครับ เพราะว่าอากาศตอนเช้ามืดเนี่ย จะยังไม่ร้อนนะครับ จะยังไม่ร้อนแล้วก็ จะทำให้เพื่อนๆมีเวลา วิ่ง อยู่ในสภาพที่อากาศ เย็นบ้างเนี่ย เย็นได้นานขึ้นนะครับ ทำให้เพื่อนๆไม่ต้องเจอแดด เจอกับอากาศร้อนในยามเช้านะครับ ส่วนข้อที่2สำหรับผมแล้ว ข้อที่2ก็คือ การ วิ่งในสภาพอากาศที่ร้อนเนี่ย น้ำคือปัจจัยสำคัญนะครับ คือจะต้อง จิบน้ำให้บ่อยขึ้น แน่นอนครับว่าการ ออกไปวิ่งนะครับ ไม่ว่าจะวิ่งระยะสั้นหรือระยะยาว โดยเฉพาะคนที่วิ่ง 5 กิโลเมตรขึ้นไป 10 กิโลเมตร 21 กิโลเมตร จนถึงมาราธอนเนี่ย ต้องจิบน้ำนะครับ จิบน้ำ โดยเฉลี่ยแล้วอาจจะ 5 นาที 5 นาทีต่อ 1 ครั้งนะครับ อาจจะต้องถี่ขนาดนั้นเลย เพราะว่า ด้วยอากาศที่ร้อนแบบนี้นะครับ ด้วยสภาพอากาศที่ เสียเหงื่อเยอะนะครับ เสียเกลือแร่ได้ง่ายขึ้น เพราะอุณหภูมิ ในตอนที่เราออกกำลังกาย นะครับ ในช่วงที่เราออกกำลังกายเนี่ย มันจะสูญเสียเหงื่อได้เยอะมากนะครับ ในวันที่อากาศร้อน อุณหภูมิจะสูงขึ้น เราจะต้องกินน้ำให้บ่อยขึ้นนะครับ เพื่อที่จะปรับอุณหภูมิในตัวของเราเองให้ต่ำลง และให้คงที่ เพื่อที่จะ ไม่เกิดอาการ heat stroke หรืออาการเป็นลมแดดได้นะครับ นั่นคือข้อที่2นะครับ ที่ผม อยากจะ ฝากเพื่อนๆไว้นะครับ ในวันที่จะต้องออกมาวิ่งในหน้าร้อนส่วน ข้อที่3เนี่ย เป็นประเด็นซึ่งผมคิดว่า เพื่อนๆน่าจะเตรียมตัวได้นะครับ นั่นก็คือ ใส่เสื้อผ้าสบายๆครับ ใส่เสื้อผ้าสบายๆในวันที่ออกมาวิ่ง นะครับ เพราะอย่างที่ทุกคนทราบดีนะครับว่า อากาศร้อนเนี่ย ไม่ว่าจะเล่นกีฬาประเภทไหนนะครับ ก็ต้องใส่เสื้อผ้าที่ ระบายอากาศได้ดี และไงระบายเหงื่อได้ดี นะครับ เพราะอากาศบ้านเราเนี่ย เพื่อนๆก็ทราบดีใช่ไหมครับว่าการออกกำลังกายในแต่ละรอบเนี่ย อากาศบ้านเราเนี่ย ร้อนนะครับแล้วก็ ถ้าได้ใส่เสื้อผ้าที่ ระบายโปร่งสบายเนี่ย จะทำให้เราเล่นกีฬาได้นานมากขึ้นนะครับ ก็ ถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์นะครับเพื่อนๆอาจจะเป็น3ข้อที่ ได้จากประสบการณ์โดยตรงที่ผมออกวิ่งมานะครับในหน้าร้อนเนี่ย ผมบอกได้เลยว่า ถ้าเพื่อนๆวิ่งในสภาพอากาศที่ร้อนนะครับถ้าสมมุติว่าเกิด ตื่นเช้าหรือตื่นสายไปเนี่ย วิ่งอยู่ในท่ามกลางอากาศที่ร้อนท่ามกลางแสงแดดที่ค่อนข้างแรงเนี่ย ถ้ารู้สึกว่า เริ่มหายใจเหนื่อย หนักมากขึ้นนะครับ เริ่มหายใจไม่ทัน เริ่มเหนื่อยมากขึ้น หรือเริ่มวิงเวียน เวียนหัวเนี่ยหรือว่าเริ่มมีรู้สึกว่าเพื่อนๆเริ่มจะมีอาการอาเจียนเนี่ยให้หยุดเลยนะครับ ให้ฟังเสียงร่างกายของตัวเอง เพราะการออกกำลังกายเนี่ย ในหน้าร้อนเนี่ย ต้องดูสภาพร่างกายตัวเองฟังเสียงร่างกายของตัวเองนะครับ นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ที่จะทำให้เพื่อนๆปลอดภัย นะครับ แต่อย่างวันนี้เนี่ย วันที่ผมออกมาวิ่งนะครับ ตอนนี้น่าจะประมาณ 6:10 กว่านาทีแล้ว โชคดีหน่อยครับวันนี้มีลม โดยปกติตอนนี้จะยังไม่มีลมนะครับ แดดยังไม่ออกก็ถือว่าโชคดีไป นั่นแหละครับ คือ3ข้อ ในการที่จะออกไปวิ่งในหน้าร้อนครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็ ให้เพื่อนๆกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้เลยนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับช่อง Red Hat Runner ทุกคอมเมนต์นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะ พิมพ์คอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปนี้ได้นะครับ ผมจะเข้าไปตอบผมจะเข้าไปอ่าน ในทุกคอมเมนต์ที่เพื่อนๆคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ ฝากช่อง เจมส์ Red Hat Runner ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ